สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องลักษณะที่แท้จริง ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน ขอรับผิดไร้ขอบเขตกับองค์เดิมของทุกท่าน ทุกสิ่งอย่างที่ไม่สมบูรณ์ ทุกสิ่งอย่างที่มีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ ความโลภโกรธหลง ความเพ้อฝัน ยึดติดแบ่งแยกทั้งมวล ทั้งหมดทั้งปวงข้าพเจ้าขอรับผิดให้ถึงที่สุด พวกเรายังไม่เข้าใจญาณตน ญาณตนไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีกาลเวลา ไม่มีช่องว่าง ญาณตนคือรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล สมบูรณ์ทุกๆที่ สามารถเกิดนับไม่ถ้วน ไม่มีทุกข์ กับฟ้าดินจักรวาลเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง เพราะคนเรามีรูปส่วนตัว มีธรรมวิถีส่วนตัว หลักธรรมส่วนรวมกลายเป็นหลักธรรมส่วนตัว นั่นก็คือ ถือตนเป็นใหญ่ ถือตนเป็นศูนย์กลาง ก็คืออะไรที่มีอะไร เธอต้องตกลงไปในที่มีเรื่องภายหลังที่ต้องจัดการ เรื่องภายหลัง หรือหลังจากนั้นคืออะไร ก็คือโลงศพ โลงศพมากมายจะใส่เธอ เพราะเธอมีอะไรที่มีอะไร ในโลกนี้ ไม่ต้องปิดอยู่ในโลงศพ คือมีไม่มีเท่านั้น เธอจะตีแตกโลงศพได้ เธอต้องมีไม่มี เธอจะไม่ต้องถูกเผาถูกฝัง เธอต้องมีไม่มี ขอให้เป็นชาติสุดท้ายที่มี ครั้งสุดท้าย ผันมีเป็นมีไม่มี มีไม่มี ไม่ใช่ไม่มี แต่คือแยบยลมี คนทั่วไปมักจะงมงาย งมงายเรื่องความเชื่อศรัทธา ความเชื่อศรัทธาก็คือกำลังบำเพ็ญอะไรที่มีอะไร มันเป็นสภาวะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น พวกเราต้องฝึกฝนการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก่อน ถ้าต้องการก้าวพ้นการเกิดตายเรื่องใหญ่ ก็ต้องกลับสู่ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีแล้วก็จะว่างแท้ จะแยบยลมีได้ต้องมีไม่มีก่อน ต้องมีไม่มีจึงสามารถแยบยลมี สามารถออกจากสามโลก แต่ถ้ามีก็ไม่สามารถออกจากสามโลกได้ มีก็เข้าในโลงศพ เข้าในโกศใส่อัฐิ กลายเป็นผงกระดูก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปโกรธคน เพราะใจคนมองไม่เห็น ใจมันไม่ตาย ไม่หยุด จึงต้องใช้เดา ใช้คิด ใช้จินตนาการ ใจมองไม่เห็น แต่ทุกที่มีใจ เห็นรูปก็เกิดใจ เกิดใจก็เห็นรูป ใจกับรูปเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง ขอถามหน่อย รูปนี้คงอยู่ตลอดกาลไหม รูปไม่คงอยู่ตลอดกาล รูปมันเกิดดับอยู่ทุกวินาที ทุกนาที ดังนั้นพวกเราต้องมองให้ทะลุปลุกโปร่ง พวกเราต้องผันสู่ลักษณะแท้จริง ชมหน้าดั้งเดิม ข้าพเจ้าได้อธิบายถึงฟ้าดินอย่างละเอียดทะลุทะลวงแล้ว ว่าคนเรามาอย่างไรไปอย่างไร ปัจจัยต่างๆของคน กรรมสนองของคน ได้กล่าวมาอย่างชัดเจนแล้ว ทั้งหมดไม่จริงแท้ ทั้งหมดคือลักษณะเกิดดับ อันหนึ่งคือรูปลักษณ์ของปัจจัย อันหนึ่งคือรูปลักษณ์ของกรรมสนอง ไม่มีใครเอาอะไรได้ ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจลักษณะที่แท้จริง ข้างในลักษณะที่แท้จริง คือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้กล่าวอยู่เสมอ ให้เอาสภาวะทั้งปวง สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเข้ามา สิ่งที่มองเห็นเก็บไว้ข้างในเป็นอนันตชาติ ให้กลับคืนสู่จุดสมดุล ว่างข้างในไม่ว่าง มีข้างในไม่มี มีไม่มี ที่ไม่มีนั้นก็คือว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง ที่ไม่ว่างนั้นก็คือมีไม่มี ทั่วฟ้าดินจักรวาล ทุกสภาวะล้วนไม่สามารถออกจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตารับรู้ เสียงและรูป อัตตารับรู้อยู่ข้างในความว่าง มีการจำ จำดี จำชั่ว จำกุศล จำอกุศล จำอวิชชา จำแยบยล ทำไมสามารถสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ก็เพราะจำแต่สิ่งที่ดี ไม่จำสิ่งที่ไม่ดี พวกเราส่วนมากจำสิ่งที่ไม่ดี จึงเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ เกิดสภาวะข้างในจิตใจ พวกเราไม่ได้พิจารณาถึงความรู้สึกของคนอื่น ดังนั้นชีวิตคนเราที่ไม่บริบูรณ์ ก็เพราะมีความขัดข้องในอัตตายึดติดและอัตตาทิฏฐิ มีใจสามลักษณะสี่ที่พวกเราไม่สามารถตัดทิ้ง ชีวิตต้องเข้าใจลักษณะที่แท้จริง ต้องรับทุกข์มากมายที่พูดไม่หมด มีสารพัดทุกข์ มีกรรมตอบสนองทุกรูปแบบ ผลกรรมสนองอะไรก็มี พวกเราจึงต้องผันสลายมันออกไป ต้องผันใหญ่ ผันเล็ก ผันกลาง ผันใหญ่ๆ โดยเอามีไม่มีมาผัน เรื่องทั้งปวงใช้มีไม่มีมาผัน มีไม่มีเป็นจุดสมดุล เป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อน มีไม่มีเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเรา พวกเราสามารถขจัดความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็นออกไป กำจัดความทุกข์ที่ไม่ต้องการ ชีวิตคนเราทุกข์มาก เพราะอะไร เพราะมีนิสัย อนุสัย ความเคยชินที่สะสมมาเป็นอนันตชาติแล้ว มีอารมณ์ ข้อบกพร่อง อุปนิสัยเป็นอนันตชาติ ญาณตนของพวกเราคือญาณฟ้า จะไม่มีอุปนิสัย อารมณ์ ข้อบกพร่อง นิสัยเหล่านี้มาจากปัจจัยของเธอที่เธอจำ จำอยู่ในอัตตารับรู้ แล้วปรากฏออกมา สิ่งที่จำอยู่ในอัตตารับรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดคือวัตถุแน่นอน ทำไมชีวิตคนเราอยู่แบบกลับตาลปัตร กลับหัวกลับหาง เพราะพวกเรายึดติดวัตถุจนเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ทำให้ญาณฟ้าแห่งปฐมภูมิหลงไป จะทุกข์มาก ดังนั้นชีวิตของพวกเราต้องเรียบง่าย บริสุทธิ์ ไม่ชั่วร้าย ไม่มีมิจฉา คือหน้าตาดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา เรียบง่าย เบิกบานใจ สง่างดงามเป็นธรรมชาติ เป็นความสุข ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ หลายปีที่ผ่านมา พวกเราต้องรับความทุกข์ทรมาน ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากมากมาย พวกเราต้องเข้าใจ นี่คือชะตากรรมที่ได้ลิขิตไว้แล้วของมนุษยชาติ วิบากกรรมของมนุษย์ เพราะยึดติดในความมี ในความมีแน่นอนต้องต่อสู้ แย่งชิงกัน ความมีแน่นอนต้องพัวพันกัน ความทุกข์เหตุปัจจัยทั้งปวง มาจากความมี ความมีนั้นเดิมทีคือมีไม่มี พวกเรายึดถือว่ามันเป็นความมี มาทำ มาสร้าง ทำให้เกิดก้อนน้ำแข็งในจิตใจ ไม่สามารถตีน้ำแข็งให้แตกกลายเป็นน้ำ ความคิดเป็นของปลอม คิดเป็นรูปลักษณ์เป็นของปลอม พวกเราจึงต้องคิดดี อย่าคิดไม่ดี ถ้าเราคิดไม่ดี ทำให้เราเกิดความทุกข์ ทั้งชีวิตของพวกเรา ไม่ใช่ชาติเดียว เป็นอนันตชาติ เพราะจิตญาณไม่ตาย มันมีปัจจัย มีกรรมสนอง เพราะเรามีความประพฤติ มีการกระทำ แล้วเราจำไว้อยู่ข้างใน มันอยู่ในความจำ มันไม่ตาย ในความจำเอาไม่ออก แต่เราสามารถผันมัน สามารถเอาความจำมาผันความจำ ผันจนมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ผันจนถึงความจำกลมสมบูรณ์ เป็นความจำมีไม่มี คนเรานั้นเลอะเลือนมาก ไม่รู้ว่าคนเรามาอย่างไร ไปอย่างไร ไม่มีคนบอกเรา ที่บอกบอกกัน พูดพูดกัน มีแต่เรื่องนามรูป ชื่อเสียง อำนาจ เงินทอง ผลประโยชน์ สิ่งเหล่านี้เป็นมายาปลอม สิ่งเหล่านี้ทำให้ต้องต่อสู้กัน แย่งกัน เพราะคนเราไม่รู้ความน่ากลัวของกฎแห่งกรรม มันมีการจำอยู่ข้างใน เกิดบุญคุณความแค้น รักพยาบาท กลายเป็นสร้างกฎแห่งกรรม ดังนั้นพวกเราต้องใจกว้าง ต้องให้ทุกเรื่องสมบูรณ์ รู้จักคล้อยตาม คนอื่นพูดอะไรล้วนดี พวกเรามีอวิชชาเลอะเลือนมาก พวกเราล้วนทำสิ่งต่างๆมากมาย ที่เมื่อตายแล้วไม่มีเหลืออยู่ พวกเราทำไว้มากมาย พอพวกเราตายสิ่งเหล่านั้นไม่มีแล้ว เอาติดตัวไปไม่ได้ พวกเราต้องทำสิ่งที่เมื่อตายแล้ว ยังคงมีอยู่ อะไรคือสิ่งที่เมื่อพวกเราตายแล้วยังมีอยู่ ก็คือสิ่งที่คงอยู่ชั่วนิรันดร ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี ไม่เกิดไม่ดับ มหาว่างมหามี ซึ่งเป็นสภาวะของพวกเราแต่เดิมมา สว่างไสวส่องทั่วทิศ อัตตาตัวฉันเป็นธรรมวิถีที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตามีไม่มีแล้วก็ไม่ทุกข์ อนันตชาติมาพวกเราไม่สามารถห่างจากอัตตา ไม่มีอัตตาก็ไม่สามารถจำ ไม่สามารถใช้ ต้องดูว่าพวกเรามีทักษะการใช้อย่างไร แต่ส่วนมากแล้วพวกเราล้วนแต่จำมี จำมีก็ต้องนอนในโลงศพเป็นอนันตชาติ เกิดตายเรื่องใหญ่ น่ากลัวมาก เพราะความว่างไม่ตาย ร่างกายมีรูปมีลักษณะ มันเน่าเหม็นได้ ดับสลายไปได้ ส่วนจิตญาณที่เป็นความว่าง ก็ไปตามสภาวะข้างในของเขา สภาวะที่เขาจำ สภาพที่เขาทำ สภาวะที่ดี สภาวะที่ไม่ดี เธอรู้หรือไม่รู้ รู้กับไม่รู้ แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เพราะฉะนั้น พวกเราต้องเข้าใจถึงคุณค่าของชีวิต และความหมายของชีวิต ดังนั้น เรื่องต่างๆ พวกเราต้องรู้จักหลีกเลี่ยง รู้จักปลดปล่อย อย่าไปเป็นปฏิปักษ์กับคนอื่น เรื่องราวต่างๆ อย่าไปต่อสู้แย่งชิงกับคนอื่น เพราะการต่อสู้แย่งชิง ทำให้คนเราสร้างกฎแห่งกรรมมากมาย เช้านี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ หากมีสิ่งใดไม่สมบูรณ์ ขอให้องค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก